ปลาเยอะอาหาร จะพอไหม
โอ้มีเยอะเลยดูดูดู
วันนี้น้ำลงสะพานชี้เดเลย
โอ้ตัวนั้นใหญ่มาก
โอ้โหโอ้ย น้ำ
ใหญ่ๆเลยอ้อมโอ้ตาบวมตาบวมโอ้
อุ้ย
เล่นแรงตก
ปลาอะไรอ่ะเมื่อกี้ นั่นนะตัวใหญ่
นั่นปลาสวายเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ มีเกต
โอ้ยตัวนั้นใหญ่มาก
ปลาตะอะไรคะ
ไปเอาห้าถุงปลาทับทิมก็มี
ไหนอะไม่ใช่สีชมพูสีขาว
กินไม่อิ่มไหมอิ่มไหมเนี่ย อืมนั่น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 
เพิ่งเห็นตัวใหญ่
นอนปลากระเพียนแดงนั่นดิตัวน้อยๆ
วันนี้คนมาให้น้อย มองไม่เห็นเลย นั่นว่ายมารอแล้ว
ต้องกินแต่วันพระหรอกวันธรรมดาใครจะมาให้กินบ้างนี่
ก็แทะเล็มหญ้าไป ตะไคร่น้ำไป
โอ้โหข้างนอกก็มีพวกข้างนอกเขาว่าเยอะเลยนะนะ
มากันใหญ่เลย
แล้วเดี๋ยวไปเอามาอีก
<coughs> เมื่อกี้เราก็ว่าจะเอามาเบิ้ล
นอนหมดทอดอะไรอีก
สบาย
ไว้นกเขากินมันก็ได้
ให้ปลากินแล้วไม่ให้นกกินล่ะเนี่ยยางไม่เก็บตรงนี้มันเผื่อมันหล่นลงไปมัน
เออ คนที่ว่าไม่ไม่
ซื้อมาเพิ่ม หมดแล้ว